หลายคักจังวะ ชาจีน ต้นหมากหุ่ง มีต้นกล้วย ยามแลงๆ พี่น้อง บ่าวบัวไขมาเตะตะกร้อมื้อนี้ ออกกำลังกาย ได้เวลาเลิกงานแล้ว ได้เวลาเลิกงานแล้ว เตะตะกร้อกัน ออกกำลังกายกัน ยามแลงๆ บรรยากาศดีดีพี่น้อง เป็นป่า คักอีหลีพี่น้อง ยังถ่าทีมงานเฮามาอยู่ ยังบ่เลิกงานอยู่ คันเลิกงานนี่คนหลายเด้อพี่น้อง มา มาพี่น้อง มาออกกำลังกายนำกันเด้อ มันเตะตะกร้อเด้อ บ่าวบัวไขมาถ่าทีมงานอยู่เตียเนี่ย บรรยากาศยามแลงพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ บรรยากาศดี เตะตะกร้อออกกำลังกายกัน <coughs> นี่สนามตะกร้อ บ่มีปูนพี่น้อง เตะแบบบ้านๆ เลย แบบบ้านๆ เลย เตะตะกร้อ ไปเบิ่งไปชมกันนะพี่น้องเนาะ ตอนต่อไปนะพี่น้อง ได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาเตะตะกร้อแล้ว รูปหล่อ กำลังทยอยทยอยมา นี่แน่ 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 เอาวอร์ม วอร์ม วอร์ม เตะวอร์ม ธรรมดาเด้อ เหนียวขนาดเลยนี่ อาจารย์เต้เด้อนี่ อาจารย์เต้ ไอ้ข้างหลังนี่ก็แนมหาตะกร้อพี่น้อง หาตะกร้ออยู่เนี่ย โอ้ย พากันหาตะกร้อ เตะแล้วบ่พากันเก็บไว้ โอ้ย
โอ้ย
เอาไม้ครับเอาไม้ แจ๋ว มือสามห่อเหนียวอ่ะ ออกครับออก
ออกครับออกออก
4-2
รอตรงห่างกันตายแล้ว ป๋าก็ดิ้นเชิบไหม ไปไปขึ้น อะไร หันแบ็คเดียว มาลั่นลั่น โอ้ย เฮ้ย หันหลัง โอ้ยเดียวอย่างเดียวด้วย มาแล้วป๋า มุดเร็วดิมุด ฟ้าบนกัน
เอายาวไปครับยาวไป
3-4เด้อ
เอาป๋า
ออกกำลังกายยามแลงๆครับ
โอ้ยเห็นที่ไหนฮะ
มาเบิ่งมาส้มกันครับผม
ตายไป มาแล้วไปไปไป ขาตาย
5-3
ไปไปผมเข้าใจ
ขึ้น ไป
เอ้ยออกวะแม่ง
6-3
ไอ้ยังมาเสียใจวะ
แก่แล้วเนี่ย
ออกที่หันหมด
6-3
เชิญไหม ไป
ออกไป
โอ้ยระยะวังฝนเอาหัวโขกว่างเอาหัวโขกว่าง ออก
ออกครับออก
มาทางพี่กันเตรียมแล้ว
เสือมาหาปลาอะไรตัว
ไปหัวโขก
ไป
7-3
มาไป
ออกไปเอา
เห็นแล้วเห็นแล้วไม่มองก็เห็น ไม่มองก็เห็นแล้วว่าต้องเข้ามา ว่าไงป๋า เอาไหม
ไม่เอา
โดนหัว เฮ้ยเฮ้ยยาวเลย
ดีแล้วนะ
นี่คือเตียงว่าบ่หัน
เอ้ย
ไหนมือข้าอยู่ไหน
หมดแล้วนะ
5-7 6-7
แล้วคุย
เลิกคุย 6-7
ยกขาเล่นดีกว่า เฮ้ย
7-7
อ้วน เอา สามคนเลยสามคนเลย โอ้ตายลูกเบาตลอดว่ะลูกมันเบาพูด้
ตายบ่ละบาด <laughs> โอ ยตาย
เฮ็ดแค่นี้ที
ไปเลย มาไงมือข้าไปล่ะ
ไอ้ โอ้ยโดนเต็มเหนียวเลยว่ะ
ขานักแท้อ้วน
วัดตีนักเว้ย
7 4ได้ปะ 8 7
แก้ไปก่อน ไปไป
9 7เอาไหม
เอามา
ไม่
วงการเล่นที่กันเนี่ย เร็ว
ขึ้น
เมียน เฮ้ยโขโขโข
เอง
โยโย่
เดี๋ยวแต่ว่า
น้องมันเป็นแฟนมันเป็นแฟนหัวโขก มันเล่นผู้เดียว
โอ้ตายยากอ่ะ
เฮ้ย
8 9
มันเฮ็ดหยัง
ตายยากแล้วตายยากแล้ว
ตั้งให้ยังงับ
มาเงียบ
เอ้า
โอ้พระเจ้า
สร้างงานเลยจีดาวรุ่งกับดาวร่วงไหม
สารงาน
รายการเองไป
ก็ตั้งให้มันแล้วมัน
ดาวดุ้งดาวด้วง
ปะ
จัดหนัก
อากันทีนึงวะ
ยังอีกยังอีก
เฮ้ย
เรียบร้อยโอ้
ก่อน อ้วนมึงจะทุบเส้นกูเมื่อกี้ ไอตีทำมือปะเอาละ
ง่ายไกลเป็นราวล่วง
เอาลุง
ให้มันแก้ตัว
เร็ว เอาซ้ายเว้ย
ขี้หยอดวะ
ที่ไม่ออกทำลานั่น
ไปเลย
โอ้แหกหมด 8